กู้ภัยบางพลีศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์ กู้ภัยบางพลีศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งศูนย์
สวัสดีครับ เรามาดูเหรียญชาวเขาเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญแทนบัตรประชาชน สมัยแต่ก่อนที่ยัง ยังไม่มีบัตรประชาชนนะครับ เขาเรียกเหรียญที่ระลึกหรือเหรียญแทนบัตรประชาชน สำหรับ ที่ยัง เทคโนโลยีที่ยังเข้าไม่ถึงเมื่อสมัยก่อนนะครับ เหรียญ รัชกาลที่เก้า แผนไว้นะครับดูว่าช่วงนั้นก็ยังอยู่ระหว่างในการสำรวจอยู่ ด้านหลังก็จะมีตอกตอกอก็ตากครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขหกหลัก มาดู สองกล้องดูนะครับว่าเป็นยังไงเออ นี่นะครับจะตอกไว้ตอกอ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่ประเทศไทยอยู่ ตัวหนังสือนั้นจะคมชัด ละเอียดมากนะครับ ดูเราดูขอบกันนะฮะ กล้องรู้สึกก็โอ้โห งบน้อยครับ ดูกันชัดๆเลยดีกว่าเนี่ย เอางี้เลยดีกว่า นี่จะชัดกว่านะครับ
สอบถามเมียสักครู่นะครับ